หูเด้อทุกคนเอ้ย ริ้นเข้าไปในหู ตัวริ้นตัวน้อยๆน่ะ สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้มาทำรุ่นมันแล้วเนาะ ถากรุ่นมันออกจากต้นมัน หกหก พอดีข้างๆ นี่พ่อบ้านตัดหญ้าให้งัว แล้วป้ายาก็จะมาถากรุ่นออกจากต้นมัน จริงๆ วันก่อนน่ะ 2-3 วันก่อนน่ะ เฮ็ดได้กำลังดีเลย ถากแล้วเขาตายดีนะ เพราะว่าดินเขาไม่แฉะ แต่เมื่อวานนี่ฝนตก ฝนตกอย่างแรงด้วยนะ แต่ตกไม่นาน ดูรอยงัวน้อยวะ มันลุย <laughs> โอ้ย สาวตาลก็หนุ่มไว้น่ะ เผลอไม่ได้หรอกดิ นี่ถ้ามีผักเนี่ยโหย ลุยแตกกระจายหมด หญ้าก็หลายหลาย ฝนตกอย่างนี้เนาะ พรมให้หญ้าขึ้นดีทั้ง หญ้าก็ชอบก็ฝนน่ะ แต่ว่าผักเราไม่ได้กินเลยจ้ะ จริงๆ แล้วถากเราก็เอาไว้อย่างนี้เขาก็ตายเนาะ แต่คราวนี้ฝนตกมาไม่ตายเด้อจ้ะนี่ ฟื้นขึ้นอีกเด้อเนี่ย โอ้ย ทุกคนเอ้ย ริ้นกัด ริ้น ริ้น ริ้นกัด <laughs> รู้จักริ้นไหม แว่นตาก็คลอกคลอก แว่นตาไหล บ่มีหูดังให้เกาะ พี่ ถากออก เดี๋ยวมันเราก็จะลงหัว เดี๋ยววันนี้หาพิธีกักงัวน้อยก่อนเด้อ ไม่ได้ดอก ให้ลุยทุกวันนะเคย โอ้ย หญ้าหลายแท้ๆ ถากไม่ได้ดอก ถอนเอาก่อน โอ้ย ริ้น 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 ริ้นกัด ริ้นหลายหลาย ริ้นตัวน้อยๆ น่ะ เขากระเบ้าตาชอบกัด ตากับหู เข้าไปในหู โอ้โห ทำไมหลายแท้ หญ้า คุณย่าทำไมหลายแท้ ดีแต่ไม่มีแดดเนาะวันนี้เนาะ อากาศก็ดีดี สิลงอีกบ่ ตามข่าวคือกันเด้เนาะ ฝนจะตกถึงวันที่ 16 ว่าซั่นเด้ <laughs> พายุเข้า เพราะว่าเด้ ยังไงก็อย่าเพิ่งตกแรงเด้อจ้ะ ฝนก็อยากได้อยู่ แต่อย่าเพิ่งตกแรงเนาะ อย่าตกกระหน่ำเหมือนเมื่อกี้เนาะ ถ้าตกกระหน่ำมาก็เขายังไม่พ้นเลย ยังหาได้ข้อมือเดียว ยังไม่พ้นดิน เอ้ย ยังไม่พ้นที่ฝนจะตกแรงเนาะจ้ะเนาะ พุ่น บัดยานะ งามงาม ถอนกองไว้นี่ก่อน ถ้าแดดไม่ออก เขาสลบจึงจะมาจับโยนออกไปข้างนอก ตอนนี้ก็ไว้นี่แหละก่อน ก็เนี่ยไอ้ใบน้อยๆ อย่างนี้น่ะเนี่ย หลายหลาย ไม่รู้ต้นอะไร จับไม่ติด มีหอดผักบงผักบุ้งบนเด่นนั่นนะ ความยาวของเขานะผักบุ้ง อันนี้เป็นผักบุ้งนาเนาะ สโลเสแลเข้ามาดีแท้ <laughs> อันไหนจับไม่ติดก็ไว้ก่อน อันใบใหญ่ๆก็พื้นน่ะ ใบน้อยๆน่ะต้องเอา มือเปล่าเนาะ มือเปล่าจับดึงอย่างนี้เลยนี่ ดึงแล้วก็ทิ้งไว้อย่างนี้แหละจริงๆแล้วถ้าน้ำไอ้ถ้าฝนไม่ตกเมื่อวานน่ะกำลังทำเลย ดินกำลังถากเป็นผงเลยอันนี้ฝนตกมาแล้วแชะ พอแชะแล้วพอเราถากปุ๊บดินขึ้นมาเป็นก้อน ค่อนข้างตายยาก <laughs> ยากก็ได้ ทนทายากกินดิ ของชอบเนาะ อยากก็ฝน แต่พักดิไม่รอดจ้ะโอ๊ย แว่นตาหลุด แว่นก็ได้ บล็อกเลยไหลเละๆออกอยู่จากหน้าคนอยู่ ทำไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก เดี๋ยวเราก็จะไปเอา ปุ๋ยคอกมาใส่อีก เพราะว่าถ้าเราไม่ถอนหญ้าออกอ่ะ เขาแย่งอาหารมันเรากินเนาะ ต้นใหญ่ๆเลยทุกคนอันนี้ก็โอ้โห ลำใหญ่แท้ หัวคือที่ใหญ่อยู่ดอก งามโพดก็ไม่คือเด้ไม่ลงหัวเด้ล่ะ โอ้ยลิ้นก็ได้ เนาะ บ่ได้เอาไอ้ ตำลึงมาใส่หัวคือเขาบอก กันแมงหวี่กันยุงกัน อะไรล่ะนี่ลวดมาจากไหนล่ะ เอาไว้บัดอยากหมัดอะไรเนาะ ก็ไว้นี่ก่อน ลวดก็มี เดี๋ยวถ้าใช้จกถากไม่ได้ก็จะ ทิ้งเอาไว้ก่อนเผื่อฝนไม่ตกวันนี้ ฝนไม่ตกวันนี้ก็ทำได้แล้วเนี่ย ถากไม่ได้เลยเด้ทุกคนดินขึ้นมาเป็นก้อน ดินขึ้นมาเป็นก้อนเราก็เหมือนเดิมนั่นแหละถากไว้ก็เท่านั้นแหละ เขาไม่ตายเนาะ ต้องถากให้เขารุดออกมาแต่ต้นเขาไหม ตายดี ถอนก็ต้องใช้มือเปล่าใส่ถุงมือไม่ได้เพราะว่า ต้นเขาสั่นโพด วัชพืชเยอะมาก กองไว้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเก็บ ข้างๆเสาว่ารถก็มีอยากเลย ค่อยมาทำ นี่ก็เอาไปทีละอย่างก่อนเด้อ จริงๆถ้าทำจริงๆแล้ว แป๊บๆไม่ได้เสร็จหรอกเด้อนี่ทุกคน หกโผด ก็ตั้งแต่หน้าฝนมาก็ไม่ได้เข้ามาทำได้ทำรอบหนึ่งมั้ง แล้วก็ไม่ได้เข้ามาอีกเลยปล่อยทิ้งเลย เพราะว่าผัก ไม่มีเนาะ พอมาเห็นอีกทีโอ้ หกแทะ รอแต่พอบ้านตัดหญ้าข้างๆนี่พอตัดหญ้าเสร็จแล้วก็ได้ถากออกไปจะได้โกยออกไปทางข้าง คุณนะลิ้นนะทุกคนเห็นโตไหม เนี่ยน้อยๆเนี่ยกัดดีกันเด้ สมัยดำนาไม่เห็นนี่ หน้าตาเปื้อนขี้โคลนหมด เพราะว่าลิ้นกัดกัดหูกัดตาโอ้โห มือก็เปื้อนขี้โคลน ป้ายไปกึบเนาะ โอ้ เพื่อนนี่ก็ได้ อันนี้ใครดึงน่ะตา งัวน้อยเข้ามากินบ่ เออนี่ลอยมาถึงนี่ มันหยุดกินใบมันงัวน้อยก็ได้ ไม่ว่าเอาลอยอะไรกัดกัดแต่ใบ <laughs> เอาแต่ใบไป โอ้ยวันนี้จะทำที่ขังมันจะอยู่บ่ละบัดที่นี่ ที่กักแปลงผักไม่ให้เขามาเคยเข้ามาแล้วเข้ามาทุกวันแหละบัดที่นี่ ยังไม่เสร็จหรอกทุกคนนู่นไปยาวๆนู่นแหละ สำหรับคลิปนี้แค่นี้แหละจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีจ้าไปแล้วจ้าบ๊ายบาย ลิ้นกัดบ่ไหว กัดหดตานี่เบ้าตาหูนี่ เว้ย